สนับสนุนโดย Maybelline Fashion Pro ทรี ดี Palette
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็คือหนูมั่นใจว่าเขาต้องเลือก
เอาละครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า ครับทีมครับ
อ่าสวย
ยกครับ
สวยอ่ะ
สวยมาก
คือสวยนะเนี่ย
สวยนะเนี่ย
เสียดายเสียดายมาก
เสียใจด้วยนะครับ น้องไม่ใช่ The Face ครับ
สวยอ่ะ
ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ mentor ทั้งสามของเราทำไมไม่เลือก
มันเหลืออีกเยอะคนมากเลยค่ะ
นี่คนที่
ตัวจริงดูดีมากเลยอ่ะดูดีกว่าในรูปมากเลยอ่ะ
ตอนที่คัดเลือกรอบแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฉยๆเลย แต่ตอนที่มาแต่งอยู่บนเวทีอ่ะแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขามีออร่ามากเลย รู้สึกว่าเขาสวย
คริสเป็นคนไฟให้เขาอยู่เอง แล้ววันนี้คริสไม่ยกเสียดายอะเสียดายจริงๆ
ถ้าทัพทีมกลับมาได้นะพี่ก็เอาพี่เอากลับมา
แล้วทำไมไม่เลือกหนูล่ะ
ก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะเมื่อกี้ไม่ยกเอง <laughs> ช่วยไม่ได้นะฮะ งั้นมาดูคนต่อไปดีกว่านะครับ น้องนีว่าครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ วีว่าครับ
อายุสิบสอง
เสียใจด้วยนะครับ น้องไม่ใช่ The Face
อีกสองปีให้เขามาสมัครใหม่สองปีเขาเขาจะเสียมากเลย
ถามว่าเสียใจหนูก็เสียใจอยู่ค่ะ ก็ไม่มากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมน้ำตามันไหล
คนต่อไปครับ กุ๊กกิ๊กครับ
หน้ามี character นะ อืม เปรี้ยว ก้นเกินก็นะ
หุ่นดี
หุ่นดี
น้องไม่ใช่ The Face ครับ
ถ้าเขาไม่เลือกเราสองรอบขนาดเนี้ยก็แสดงว่าเราก็ไม่ใช่สำหรับเขา เราก็ไปตามทางของเราดีกว่าถ้างั้น
ชื่อจีค่ะ ก็งานอดิเรกหนูก็จะปกติก็คือ <laughs> จะดูพระอะค่ะ พระบูชาที่เป็นองค์องค์ตั้งบนหิ้งอะค่ะ ชอบนะ คือคุณพ่อชอบเก็บพระอยู่แล้ว แล้วก็แบบพอเราเห็นมาเรื่อยๆ มันก็จะจำได้อะไรเงี้ย จริงๆ พระพุทธรูปดูยังไงก็สวย ไม่ว่าจะปั้นยังไงก็สวยนะ มีของเหรอคะ ไม่นะ หนูไม่ได้เล่นไสยศาสตร์อะหนูบูชาพระอะถ้าหนูได้ก็เป็นเพราะหนูมีบุญป่ะ ถ้าเกิดเขาคิดว่าทางนั้นเราทำให้หนูได้อะหนูหนูก็จะบอกว่าให้เขาลองไปไหว้พระสวดมนต์ดูแล้วชีวิตพี่ก็จะดีขึ้นเอง มันไม่ได้อยู่ที่ของหรอก มันอยู่ที่แบบการปฏิบัติตัวการทำตัวของเราอะไรอย่างนี้มากกว่า
ชุดสวยนะ ดูดี
เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วนะฮะ ยกครับ ดีใจด้วยนะครับได้อยู่ทีม B ครับ
บีเนี่ยเป็นคนที่ทำการบ้าน อันนี้พี่รู้เลยนะเขาจะ research เขาจะอะไรเยอะ เขาจะเงียบ พี่ว่าเขาน่าจะแบบแอบร้ายนิดๆแบบเงียบๆอะ
จริงๆ พี่เกดเป็นไอดอลของบีนะคะ แต่งานนี้คือการแข่งขัน ก็ต้องดูค่ะว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ตอนนี้เรามาดูคนต่อไปกันดีกว่า แพรวครับ ยินดีด้วยนะครับ น้องแพรวได้อยู่ทีม B ครับ
อยากบอกพี่บีนะคะว่าหนูมั่นใจใน mentor ของหนูค่ะ
น้องจุกลูครับ
ก็ตอนที่ไปอยู่ข้างหลังนะ คือแบบยืนมองไอ้แผ่นที่มันปิดอยู่อะแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ไงวะ
ครับผม ยกครับ
อย่างที่บอกกันเล็งไว้อยู่แล้ว คนนี้ต้องได้ เพราะว่าในทีมเนี่ยมีลูกครึ่งแล้วมีหมวยแล้ว แต่อยากได้หน้าไทย แต่คม และคิดว่าน้องเขาเนี่ยมีความหวานคมและหวาน คิดว่าเป็นนางเอกละครได้จริง ๆ นะ พี่เห็นครั้งแรกของน้องนะคะ น้องเป็นนางเอกละครได้เลย ถ้าพี่เป็นผู้จัดพี่จะเอาน้องไปเป็นนางเอกละครค่ะ จริงๆค่ะ อยู่ที่น้องเลือกแล้วค่ะว่าจะเลือกใคร ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ เอาใจที่เราคิดค่ะ
mentor ลูกเกดครับ
น้องคะ พี่ได้ซีซั่นแรก เด็กของพี่ชนะ หนูอยากไปเส้นทางไหน พี่พาหนูไปได้ ซีซั่นแรกซาบีน่าเป็นนางแบบตอนนี้ได้เล่นละครแล้วค่ะ ต้อง TeamLukkade ค่ะ
น้องต้องเลือก mentor แล้วครับ ว่าจะอยู่ทีมไหน
ต้องพูดความในใจไหม เลือกพี่บีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัดสินใจเลือกพี่บีเพราะว่ากลัวพี่ลูกเกดค่ะ
ใช่ พี่ดุแต่พี่จะบอกให้ที่ดุเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเกลียดแต่พี่สั่งสอนเพื่อน้องจะได้ดีขึ้นน้องเองแหละที่พลาด
ลูกน้ำเนี่ยหน้าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าคนนี้สวยมากแต่คุณว่าเขามีเสน่ห์
คิดถูกแล้วค่ะพี่คริสหนูตั้งใจมาไฟท์ค่ะหนูเต็มที่แน่นอน
ว้าว
พี่ปิ๊งน้องตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
น้องค่ะใครเห็นน้องก็ปิ๊งทุกคนค่ะ
ถ้าจีน่าไปเลือกทีม B นะพี่ฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน
หนูเลือกพี่ลูกเกดค่ะ
เจ็บใจมากที่น้องไม่เลือกเราแต่ ดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนถ้าไม่ได้อยู่ทีม B
สวยมากเห็นเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคนนี้สวยเหมือนหุ่นก็ดีค่ะแล้วก็ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอ่ะดูดูแล้วแบบเออไปได้ไกลอะค่ะ
ยกครับ
พี่ลูกเกด
โอเคครับ mentor ไม่ตีกันนะครับ เอาละครับน้องน้องหวาน mentor สองคนเขาต้องตีกันเพื่อแย่งคุณ
เมื่อวานน้องเกือบตกแล้วอะ พี่เป็นคนเอาน้องกลับมาเองเพราะพี่เชื่อน้องตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เห็นแล้วนะ แล้ววันนี้พี่ก็ยังเชื่อน้องอยู่
mentor เกดครับ
พี่เกดใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
คุณแม่ดูโพยเหรอ
พี่เกดไปไหนอ๋อ
พี่ลูกเกด
มีพ็อปครับ
น้องรู้ไหมว่า
โหดร้ายมากเลยอันนั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องเอาของจริงมาก็ได้ทุกคนรู้หมด
อันนี้คือรางวัลอะไร นี่คือรางวัลตุ๊กตาทอง พี่ได้มาตอนที่พี่เล่นหนังเรื่องกล่องพี่ไม่ใช่แค่นางแบบ พี่เป็นนักแสดงด้วย หนูจะเลือกใคร
แรงจังเลยอ่ะ
น้องหวานคะพี่เล่นหนังเรื่องเดียวรางวัลพี่เต็มตู้พี่ต้องตู้ซื้อตู้ใหม่สองตู้อะค่ะ พี่พี่เล่นเรื่องเดียวเองนะคะ
พี่ก็เล่นเรื่องเดียวค่ะ แต่ไม่มีรางวัลไหนที่ดีกว่าตุ๊กตาทอง
พี่ได้สุพรรณหงส์อะค่ะ
รู้สึกยังไงล่ะคะที่เอาตุ๊กตามาโชว์นะคะ ถามบีบีก็ได้นะคะแต่บีไม่จำเป็นต้องพูดอะ
ตื่นเต้นมากเลย
น้องคะคิดดีๆนะคะเป็นพี่พี่ก็คิดหนักค่ะ
ฮะสุวรรณหงษ์หรือตุ๊กตาทองฮะ
ก็เหมือนครั้งแรกค่ะพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ พี่ต้องการชนะ
ยินดีด้วยนะครับ
จริงๆ สวยต้องเอาสมองมาด้วยนะ